สภาพที่คิดไว้ตอนไปเล่นน้ำสงกรานต์ความเป็นจริง เตรียมทอดเลย พร้อมแดกแล้ว <laughs> ปะอย่างนี้แบบสาวหันมา อุ๊ย อะไรอ่ะ กราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อนิมีมรายการที่จะพาคนมาหากับมีมอนิเมะรายสัปดาห์ EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 33 บ้า ก็ไม่ได้เจอกันเป็นหนึ่งอาทิตย์นะครับนานๆกูเป็นอะไรเนี่ย ก็อาทิตย์ที่แล้วนะมันเป็นสงกรานต์ผมก็เลยถือโอกาสเนี่ยหยุดใช้ชีวิตอยู่กับแบบที่บ้านครอบครัวบ้างอะไรอย่างงี้ มีน้อง comment มาตาม10 วันแล้วนะพี่มึงยังไม่ลงคลิปอีกเหรอ ใจเย็นๆเข้าใจนะว่าคิดถึงกันแต่ว่าเนี่ยอาทิตย์นี้กลับมาลงปกติแล้วคิดถึงก็ดู โอเคเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากสนับสนุนคอนเทนต์ของผมเนี่ยก็สามารถกดสมัครสมาชิกข้างล่างได้นะครับเดือนละ20 บาทเท่านั้น ได้สติ๊กเกอร์แบบนี้ไปใช้ด้วยนะ <laughs> เริ่มมาเลยปานวาลีกระบวนท่าที่2กังหันน้ำสงกรานต์ที่ผ่านมาไง คงจะโดนกันมาบ้างกูชอบตอนกระโดดแล้วมาทุกปีนะมีมเนี้ย <laughs> วาลีสะบั้นนะ <laughs> กูชอบจัดเลยเพิ่งโดนเมื่อวานเต็มเต็มหูหูอื้อไปพักนึงเลยคอขาดได้คนดูเวลาสาดน้ำเนี่ยอันนี้คลิปนี้เนี่ยมันน่าจะลงหลังจากที่แบบผ่านสงกรานต์ไปสักระยะแล้วนะคนดูก็ เวลาสาดน้ำเนี่ยคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยระวังเขาเสียหลักนะเป็นห่วงกลัว จะไปทำให้แบบ เกิดอุบัติเหตุกัน เกิดมีกระบวนท่าขันบินขึ้นมานี่แม่ง เรียบร้อย เนี่ยปานวาลีกระบวนท่าที่5ขันหลุดมือขอโทษ <laughs> ไหวสวยๆเลยทีนึงนะ เป็นสาวแว่นสาวถอดแว่นสูบบุหรี่มึงเว้นตรงบุหรี่ทำไมเนี่ยแซ่บสุดเสน่ห์สาววัย32 ขวบอนิเมะเรื่องเกาลูนอุบัติรักปริศนาลับนะครับอันเนี้ยมีออกมาแล้วประมาณ 2-3 ตอนด้วยคนดูอนิเมะเนี่ยแนวภาพก็จะไปทางแบบวินเทจเก่าๆหน่อยลายเส้นคล้ายๆแบบจิบิอะไรอย่างงี้คุณดูดบุหรี่ผมดูดหีคุณเราไม่เหมือนกัน <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูจริงจังอยู่ตั้งนาน ลายเส้นการ์ตูนยุค <laughs> ลายเส้นการ์ตูนยุค 90 เลยอ่ะสวยมาก ไอสัตว์เครื่องติดเลยทำไมไม่ให้รินจังเป็นนางแบบของนัตสึไปเลยล่ะพวกนายดูเหมาะกันมากเลยนะฮิมาริไม่ได้นะไม่ใช่เพื่อนแล้วคือตัดขาดเราตัดขาดกันฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉัน กูร้องไม่ถูกแล้ววะ <laughs> เพื่อนสนิทที่ห่วงก้างนิดหน่อย อาการเริ่มออกเจอหัวดำก็ไปแบบนี้ก็ตายเลยก็แม่งตอกฝาลงคำว่าเพื่อนเองอะจริงนะฮิมารินางขี้เล่นชอบแกล้งพระเอกมันไม่รู้หรอกว่าพูดจริงพูดเล่นบางทีมันก็รำคาญ อันเนี้ยถูกต้องเพราะว่าหัวฟ้าเนี่ยมันชอบพูดแบบทีเล่นทีจริงแล้วพระเอกมันไม่รู้ตัวไงตัวเองเอาคำว่าเพื่อนเนี่ยมาตั้งไว้กั้นสูงนกไป <laughs> รอหยอกหยอกหยอกคุณทาคามิเนะตอนที่2ใช้พลังจินตนาการซะมันอ่อนได้ไหมเนี่ยเอ้ยรูปเต็มไม่เหลืองก็แดง <laughs> มีแต่คนบอกมันมีเวอร์ชั่นไม่เซ็นด้วยนะพี่ตายแล้ว ไม่อยากจะดูหรอกปวดมือไอ้สัส เฮ้ยภาพมันงามซะจริงงามเฮียมองเฮียอะไรไม่ได้เลยนี่จินตนาการอะไรเนี่ยภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนมึงไปเวดีได้ไงเนี่ยภาพในหัวปิกาจูของผมมันก็ชูคอยิ้มใส่ผมซะงั้นเอ้ากูจะรู้อ่ะหยุดถอดเถอะครับคุณทาคามิเนะสภาพที่คิดไว้ตอนไปเล่นน้ำสงกรานต์ความเป็นจริงปะแป้งแม่ชุบแป้ง <laughs> น้ำมูกไหลเลยน้ำมูกไหลเลยเตรียมทอดเลยพร้อมแดกแล้ว <laughs> ปะอย่างงี้แบบหมดเลยอ่ะสมมุติว่ามึงแต่งตัวมาแบบหล่อๆนะเว้ยมึงแต่งตัวมาหล่อๆแล้วมึงมาแบบ มึงมาโดนอย่างเงี้ยสาวหันมาอุ๊ย อะไรอ่ะ <laughs> ในมังฮวาในอนิเมะโอ้โห The Beginning After the End นะครับอันนี้ผมเห็นดราม่าตามเพจ Facebook ต่างๆและแล้วก็แบบคนเขียนเนี่ยออกมาอธิบายแล้วนะครับว่าทำไมในอนิเมะเนี่ยมันถึงได้ดูเหมือนเป็น PowerPoint อย่างที่แบบหลายๆคนเนี่ย วิจารณ์กันประมาณนั้นซึ่งส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปอ่านเพราะว่ามันยาวไอ้เหี้ยโคตรยาวเลย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณด้วยแหละแล้วก็สตูดิโอที่เอาไปทำเนาะสมมติเราเป็นคนเขียนใช่ไหมแล้วเราแบบอยากให้มังงะหรือมังฮวาของเราเนี่ยถูกเอาไปทำขึ้นเป็นอนิเมะพอมีค่ายมาเสนอเนี่ย การที่จะแบบรอค่ายใหญ่ๆมันอาจจะแบบไม่ตอบโจทย์ไงคนดูแบบว่ามันอาจจะถูกปัดตกไปแล้วไม่ได้ทำเป็นอนิเมะอีกเลย คิดว่าเดาว่าน่าจะประมาณนี้ก็อันนี้ก็อาจจะแบบเห็นใจฝั่งคนเขียนนะ แต่ว่าอันนี้พูดก่อนว่ากูไม่ได้เข้าไปอ่านรายละเอียด กูอ่านตามคอมเมนต์เรื่องมันยาวอ่ะคนโพสต์แม่งคนเขียนแม่งโพสต์ยาวมากมันยาวมากผมอ่านตามคอมเมนต์เอา น่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ถ้าผิดยังไงอันนี้ขออภัยด้วยนะคนดู
เป็น healer ในเงา มีพลังเวทขั้นสูงแม้แต่ healer คนอื่นก็ใช้ไม่ได้คนที่ไม่รู้พลังพี่เวอร์เกินคนที่รู้ที่มาของความเก่งพระเอก
หลายคนบ่นเรื่องพลังรักษาพระเอกว่ามันเก่งว่ามันดูเวอร์เกินอะไรศึกษาด้วยตัวเองแล้วเก่งกับคนที่เรียนในเมืองหลวงจริงๆต้องบอกเลยว่าที่มาของความเก่งพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดานะผมไม่ได้อ่านกูเนี่ยเป็นด้านซ้ายเลย เวอร์เกินไอ้เหี้ย มึงเก่งไปแล้วมึงก็บอกว่า healer คนอื่นเขาก็ทำได้กูว่าทำไม่ได้มึงไม่รู้ตัวคนที่ไม่รู้ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้า เม้นเพื่ออะไรเนี่ยก็ถูกใจไปเลยไปสนุกไหมครับอ๋ออันนี้พูดยากสำหรับผมอะพระเอกมันก็เป็นอนิเมะพระเอกเก่งก็จริงเว้ยแต่ว่าแบบเฉยๆนะสำหรับผมตอนนี้เฉยๆยังไม่ได้เก่งอะไรมากนะ
healer ที่ damage หนักกว่าผู้กล้าเหมือนจะต่อสู้ได้ด้วยนะมีหลายรุ่นให้เลือกสรรแต่เขาเลือก
FBI เตรียมพร้อม <laughs> ผมต้องการคุยกับทนายผมอยู่นี่ <laughs> ไปพร้อมกับทนายเลยภัยสังคมไอสัตว์อย่าเปโด เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรแกอะไรคือเปโดวะเดี๋ยวนะ เปโด คือ อันนี้กูจริงจังเลยเนี่ยกูจริงจังเลยเนี่ยโรคไข้เด็กอ๋อเปโดคือโรคไข้เด็กนะครับไอสัตว์อย่าเปโดก็จะว่า เนิบหนัก นมกินแขนที่ตลกกว่าคือยังมีบางคนชอบอันเก่ามากกว่า อะไร เขาเนิบทำไมวะของดีไอสัตว์ อันเก่าน่ากลัวเวอร์น่ากลัวตรงไหนทงทงทงซาฮูโรคือผมอยากอยู่กับคุณนี่ไงก็อยู่ด้วยกันอยู่นะทำไมชอบทำให้ผมคิดถึงผมอยากให้คุณนั่งเก้าอี้ของผมเชิญนั่งเลยครับ มันนั่งได้อะแล้วมันดันนั่งจริงๆไงนะ เหี้ยอะไรเนี่ยเก้าอี้รุ่นมีที่เสียบผู้หญิงนั่งอะก็พอเข้าใจได้นะผู้ชายนั่งนี่ เปี้ยงออกมาเป็นสีเหลือง <laughs> ดีหมดยกเว้นเก้าอี้ก็มันไม่ใช่เก้าอี้นี่รุ่นล้อเลื่อนด้วยนะเนี่ยมึงดูล้อดิ เฮ้ยกูหัวจะปวดยุคพี่300ซื้อมังงะได้เป็น10เล่มยุคผม300ซื้อได้ 5-6 เล่มตอนนี้300 บาทบางเรื่องผมซื้อได้ 1-2 เล่มความจริงอันเจ็บปวดผมว่าไม่เคยซื้อมังงะไง คือเราไม่ได้แบบเป็นสายอ่าน ก็ส่วนมากดูแต่อนิเมะแต่ว่าคือมังงะเนี่ยราคามันแพงขึ้นแบบน่าตกใจนะคนดู300ซื้อบางเล่มไม่ได้ด้วยซ้ำซื้อตั้งแต่เล่มนึงเนี่ยราคา25 บาทจนมาเล่มหลังๆหลักร้อยก็ยังไม่จบนี่หายจากวงการมังงะไปช่วงนึงประมาณ 3-4 ปีกลับมาตกใจเล่มละ100บวกเดี๋ยวนี้มันมีไอ้นี่แล้วป่ะคนดูไอ้แบบมังงะแบบออนไลน์เดี๋ยวนี้มันอ่านออนไลน์ได้แล้วเราก็แบบสมัคร member ใช่ไหมคล้ายๆแบบพวก Netflix แต่ก็ผมเข้าใจนะเว้ยว่าบางคนสะสมไงอยากเอาแบบเป็นหนังสือเนี่ยมาเสียบเป็นคอลเลกชันราคาน่าใจหาย โอเคคนดูคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะเป็นไงบ้างไม่เจอกันหนึ่งอาทิตย์คิดถึงกันดิ เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับถ้าอยากสนับสนุนคอนเทนต์ของผมเดือนละ20 บาทเนี่ยกดสมัครสมาชิกด้านล่างนะครับได้สติ๊กเกอร์ไปใช้ด้วยแล้วก็ชอบมีเพจไหนไปกดติดตามบลาบลาบลาเจอกันอาทิตย์หน้า ไป